อะไรอ่ะจานวันนี้ผมกาเล่นเบาๆนะจานวันนี้ทำไมลายมันไหลทิ้งไหลขว้างกูจังวะไหลยังซี่ไหลยังซี่ผมไหลนอกดีกว่า ไอ้เหี้ยคุณร้อย ไอ้เหี้ย คุณร้อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวน หรือแนะนำให้เล่นการพนันก่อนรับชม อาแคมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิงและคลิปสนุกๆนะครับ
เป็นร้อยแม่งน่าลองวัดดู ลองวัดดูก็ได้วะ ขอลองวัดดูหน่อยแล้วกันนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เอาหน่อยดิวะ แล้ว หัวใจตัวเดียวคืออะไร What นี่ไงมาดิสีเหลือง yellow เอาดิ สีเหลือง yellow คุณสี่ไปเอ้านึกว่าไหลนอกซื้อเลยอ่ะใช่ครับต้องหาผู้หญิงมาเปิดจุกข้างๆแล้วนั่งเปิดจุดด้วยครับจะเข้าไงเดี๋ยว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 ไม่ดีมั้งอย่างนั้นอ่ะ สงสัยไม่ได้เปิดจุกกันดิได้เปิดเขาก่อนนะ สวยครับสวยครับ สวยครับ สวยครับแบบนี้น้ำเงินมาแน่นอนครับ อย่างนี้ดาวน่าจะมายากกว่าทุกคนอู้ อู้ สีเขียว yellow โอ้โห จะบ้ากะละมังสีเขียวมาอีกเหรอ สีน้ำเงิน เฮ้ยเกินไป ป่องแป่งไปก่อนแล้วกันนะหกพันแปด สุดต่อสุดพอ สุดต่อเซเว หกพันแปดร้อยยี่สิบบาทนะผมเอาดีซื้อไปหมื่นหนึ่งนะ โอ้โหถ้าลายเข้านะเมื่อกี้บอกเลยว่าพระอาทิตย์มาแน่ โอ้โหขาดตัวเดียวอีกแล้วคืออะไรวะเฮ้ยจานใจเย็นนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมาลายเดียว เกินไป มันเกินไปบางทีอ่ะ นี่เปิดนี้เลย ขอเป็นร้อยแล้วกันนะทุกคน ทุกคนจะไม่ชอบแต่ผมจะผมชอบครับ อืม มันเข้าฟรียากมากเลยว่ะทุกคนวันเนี้ย ทำไมไหลนอกมันไม่เข้าฟรีเลยว่าแบบนั้นไม่ได้เปิดเกมหรอกครับมันจะเปิดกันก่อนอะดิพี่เสือ <laughs> เออโอ้โหร้อยห้าสิบว่ะ ได้อยู่สองพันสอง ผม scatter สองตัว ผมว่าผมต้องวัดอีกแล้วว่ะ ฉันเกิดคำถามมากมายในใจ และสิ่งที่คิดอยู่ข้างใน ผมเครียดและอัดคลิปส่งไปให้เหมาเหมาบอกให้คลิปละห้าร้อยฮะคลิปอะไรวะ คลิปอะไรอ่ะโอ้นี่ได้เวลาอีกรอบหนึ่ง ผมว่ารอบนี้ผมมาปองแปงรอ ติงติงติงตั้งตั้งติงตั้งติงติงติงตั้งโอ้โห อื้อหือ อื้อหือลายเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เหี้ยผายเลี้ยว มันคือลายอะไรวะ เออ สีเหลืองอ่าสวยครับ ไม่เสกว่ะทุกคนไม้นี้ เจ็บจี๊ดว่ะ ลายนี้เจ็บนานนะอุ้ยพระจันทร์เหรอโอ้โหพระจันทร์ตัวเดียวครับคุณสิบครับหนึ่งพันบาทฮะ โอ้โหจาน อะไรครับเนี่ยโห อะไรครับจาน สีฟ้ามันน่าจะมายากนะครับจานวันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ ซื้อไปหมื่นหนึ่งครับตอนนี้แล้วยังไง แล้วเสกครับเสกคูณสี่เข้าไปครับเป็นสิบเก้าครับยังไงโอ้หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ แล้วซื้อไปอย่างนี้ต้องห้าพันแล้วแหละ หมายถึงว่าทุนกูเนี่ยต้องคืนมาห้าพันแล้วโอ้โห มอบว่ะทุกคนมอบที่มอบ เนี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะจาน วันนี้ผมกะเล่นเบาๆนะจานวันนี้ นะผมอีกแล้วเหรอ วันนี้ผมเล่นเบาแบบสุดขีดสุดชีวิตแล้วเนี่ย อู้ ไม่คุ้มเลยว่ะนี่ไงได้สปินเพิ่มอีกห้าสปินครับ เอาเยอะผมเอาเยอะแน่นอน วันนี้เบาๆเบาได้เบาอ่ะ เออ วันนี้เบาๆดิ เบาสุดแล้ว มาดิคูณสิบไปดิพันหนึ่งครับ อันนี้ผมอุตส่าห์เบาสุดๆแล้วนะ ทำไมลายมันไหลทิ้งไหลขว้างกูจังวะ โอ้โหจาน ไหลยังซี่ไหลยังซี่ผมไหลนอกดีกว่า ไอ้เหี้ยคูณร้อย ไอ้เหี้ย คูณร้อย อะแค่ของจริงกะแบบนี้กะแบบอะไรเนี่ยโอ้โห บอกแล้วไงว่าไม่ต้องงงแค่มาทุกวัน เอาแล้วคูณร้อยมาแล้วอ่ะ คูณร้อยแค่มาแล้ว เฮ้ยคูณร้อยไม่ได้เห็นโคตรนานแล้วจริงปะ แบบไม่ได้เล่นแบบไม่ได้นานแล้วอะนานมากๆอะ นานจริง เอาดิคูณร้อยต่อฮะเป็นไงเกมนี้เกมเดียวทั้งไลฟ์ <laughs> เกมนี้เกมเดียวทั้งไลฟ์เลยเอาดิเอาดิ เอาดิคูณร้อยสิบครับเฮ้ยลายอะไรกูก็เอาตอนนี้เอาหมดอะ อุ้ยมีลายซะด้วยมีลายเปล่า มีลายเปล่าไอ้หนุ่ม มีลายเปล่า มีลายเปล่า คูณสองกูก็เอาตอนเนี้ยกูเอาหมด ผมเอาหมดเลย มานี้มีแสนโอ้ยสาธุ ผมขอไม่ข้ามแล้วกันนะทุกคน ขอแบบได้เสียเลยอ่ะเออมันต้องได้เสียกันอ่ะ มาจนได้มาจนได้เพลงมา นี่ อืม ได้เสีย เอาหมดเลยครับ ได้เสียคูณร้อยมา เสกไหมอ่า อุ้ยไม่มีลายอีกทีดิ อืมได้เสียสีฟ้ามาครับจังซี่จังซี่สีน้ำเงินมา จังซี่ไอ้เหี้ย จังซี่มันต้องจังซี่ จังซี่มันต้องถอน เฮ้ยตามรอยครับตามรอยคุณหญิงฮะ ตามรอยคุณหญิงฮะตอนนี้เอาเกิน สุดจัดประหลัดบอก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไม่อยากกดข้ามครับวันนี้ วันนี้อยากขอไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เฮ้ยเซ็งว่ะ เอ้ยเซ็งว่ะ แตกแสนปะเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะ โอ้ยไม่น่าไม่น่าละทรงเนี้ยเงียบๆเงี้ย เห็นปะไม่น่าแล้วล่ะ โอ้โห เออเสกไหม ไม่เสกว่ะ อืม ไม่ถึงไม่ถึง มันถามว่าเกือบดีไหม มันก็ได้อยู่อะ มันก็ ซื้อหมื่นนึงอะได้หกหมื่นสี่อะ โอเคบรรลุแล้วแสนหนึ่งก็พอนะ